โอเคครับก็กลับสวัสดีชาวไทยเสื้อสายดำคาที่ใช้ออกซิเจนหายใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ma Du Se Gaming และนี่คือ GTA V MOD วันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับGTA V Real Life นะทุกคนเนาะก็ <laughs> อยู่กับโหมดธรรมดาก่อนนะทุกคนวันนี้พี่ก็จะมารีวิวรถก่อนนะทุกคนเนาะก่อนที่เราจะเอาเข้าไปในReal Life นะผมประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคันนี้จะได้เอาเข้าไปใน Real Life หรือเปล่านะผมโอเค อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะผม แล้วก็รถคันนี้นะผมก็มีน้องคนนึงนะขอมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมบอกว่าอยากดูนะผมก็คันนี้ก็จะเป็น NMAX อะเนาะคันแรกของเรานะผมที่เราจะมารีวิววันนี้นะฮะ โอ้โห พ่อกับแม่นะผมกำลังปั๊มปั๊มกันนะฮะ <laughs> ต่อกันสดๆเลยนะ <laughs> โอเคครับผม นี่นะผมก็นี่ก็จะเป็น NMAX คันนี้นะผมที่น้องคนนึงขอมานานแล้วแหละฮะแต่ยังไม่มีโอกาสนะผมที่จะทำให้เนาะเพราะว่ามัวแต่ไปทำ real life อยู่นะผมโอเคคันนี้เราก็เข้ามาใน real life เลยแล้วฮะเอ้ยแล้วฮะอะไรวะ คันนี้พี่ก็ได้เอามาเอาเข้าใน real life แล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้ขับยังไม่เคยได้เข้าไอ้ยังไม่เคยได้เข้าฉากนะผมคันนี้เนาะก็ประมาณนี้นะผมก็เอามารีวิวให้น้องดูก่อนนะผมเพราะมีคนอยากดูเนาะโอเคนี่ฮะการขับขี่ก็ประมาณนี้นะคันนี้พี่ก็ได้ปรับ handling นะผมปรับมาให้มันวิ่งได้ เกียร์เดียวนะทุกคน รถคันนี้ก็มีแค่เกียร์เดียวนะฮะโอเค ประมาณนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปรับสนิโอก่อนนะผม ตอนนี้ก็เป็นโดมิตะนะผมใน real life เนาะชื่อโดมิตะนะฮะโอ้โหขับรถไม่ดูม้าตามม้าตาเรือเลย อ่ะ นี่ฮะบ้านสนิโอนะฮะหรือบักเข้มเบะนะฮะก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้นี่เองนะฮะ นี่เลยนะฮะบ้านบักเข้มเบะ ลงไปหาบักเข้มเบะหน่อยนะฮะ ไอ้โซนิโอนายจะไปในเมืองกับฉันไหมวันนี้ฉันว่าฉันอ่ะจะไปซื้อรถคันใหม่อ่ะโซนิโอแกไปกับฉันไหม
ไปโนบิตะอยากไปด้วยอ่ะขอไปด้วยคน
งั้นไงก็ตามเรามาเลยขึ้นรถมาขึ้นรถมานี่ฮะ <laughs> โอเคเราก็เอาซูนิโอนะผมขึ้นรถกับเราไปเลยแล้วกันนะผมนี่นะฮะอ่ะ มาเลยซูนิโอสอนท้ายเรามา นี่นะฮะ <laughs> ทำไมซูนิโอมันจมอยู่ในรถอย่างนี้วะเนี่ยโอเคทุกคนรู้สึกว่าจะจมพื้นนะ <laughs> ดูซูนิโอนะทุกคนไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารับใจแอนนะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครใจแอนนะผมเป็นลูกเจ้าของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นร้านนี้นะผมร้านขายของชำมานะประมาณนี้
ไอ้ใจแอนนายจะไปในเมืองกับฉันไหมพอดีว่าฉันน่ะจะไปซื้อรถคันใหม่อ่ะใจแอนนายจะไปด้วยไหม
ไปสิไปสิฉันก็อยากจะเข้าไปเล่นในเมืองเหมือนกันน่ะฉันขอติดรถไปด้วยนะ
ได้เพื่อนได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะงั้นก็ไปด้วยกันนี่แหละเพื่อน
โอเคผมมาเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้า เดี๋ยวซูนิโอลงก่อน ไม่เอาฮะซูนิโอมันจมพื้นนะผมเดี๋ยวเราจะให้ซูนิโอนั่งข้างหน้าแล้วกันนะผมออกไปก่อนนะฮะ ก็ให้ใจแอนขึ้นมานะนี่ใจแอนมันจะไม่จมนะผมเดี๋ยวเราก็เอาซูนิโอนะผมขึ้น กับรถเรานะผมเชื่อมอย่างนี้เลย นี่ฮะ เชื่อม แล้วก็ปรับนะผมแกน x แกน y เดี๋ยวมาข้างหน้านะซูนิโอนะผม <laughs> โอเคยกขึ้น ดีทุกคนแล้วก็ซ้อนสามแล้วผมเข้าไปในเมืองเลยนะโอ้ยเจอเพื่อนอีกแล้วอันนี้เด็กคิสุงี้นะผมโอเคเราไม่รับดีกว่านะอันนี้โดเรมอนนะผม <laughs> ไม่รับดีกว่านะไป3คนนี่ก็เต็มรถแล้วนะผม <laughs> ไปกันนะเดี๋ยวเข้าไปในเมืองกันนะผมเดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไปซื้อรถเข้าไปซื้อรถ เดี๋ยวคันนี้ไป turn นะฮะนี่เลยฮะเดี๋ยว NMAX ไป turn กันเนาะ
ขอดีๆนะเพื่อน โนบิตะเพื่อน เราอยากให้นายยกล้อบ้างอ่ะเพื่อนยกล้อให้เราดูหน่อยสิ
ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเรายกให้ดูนั้นนั้นนั้น โอ้ย ชนแล้ว ล้มเลยนะผม โอเคแต่ว่าซูนิโอแม่งติดอยู่บนรถนะผมแม่ไม่ตกรถด้วยนะฮะ พิเศษกว่าเพื่อนเลยเนี่ยไปฮะ แง่แง่ ไปฮะ มาดู top speed กันนะคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่นะผมรถ automatic เนี่ย ว้าว วิ่งได้ที่ประมาณ130ฮะคันนี้หรือ140ปะเนี่ยประมาณ140ฮะ วิ่งแรงอยู่นะเนี่ยอันนี้แค่ไล่นะผม แค่ใส่ยางเล็กนะเนี่ยแค่ใส่โลนะฮะรถก็วิ่งขึ้นเลยนะประมาณ130นะผม30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวเนี่ย
ใจแอนเราจะพานายหมอบไปแล้วใจแอนหมอบเร็วเพื่อนหมอบเร็ว
แหม เนี่ยหมอบครับผม <laughs>
หมอบได้แค่นี้นะโอ้โห โนบิตะเพื่อนยกล้อหน่อยนี่นั่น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 
เฮียยกไหลยาวกันเลยทีเดียวนะ โอ้วิ่ง180ทุกคน 7K 200แล้วฮะตอนนี้ยังไปต่อได้อีกนะเหมือนจะไปที่240ได้นะฮะเนี่ยโอ้โห โคตรแรงเลย
โอ้นายรถนายโคตรแรงเลยโนบิตะใช่ไหมล่ะรถเรามันเฟี้ยวอยู่เลยเพื่อน นั่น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 
โคตรแรงจริงฮะ240เลยนะโอ้หน่วงหน่วงหน่วง หน่วงฮะหน่วง อุ้ยน้ำมันก็จะหมดนะผมรถก็แรงเกิน ยิ่งแรงนะก็ยิ่งกินน้ำมันนะผมนี่เลย เสเดี๋ยวเราจะไปอู่มาดูเซ่นะผมเพื่อไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ยกล้อเอ โอ้โห โคตรซิ่งฮะ แอน นี่รอบตัดด้วยนะฮะ เกียร์เดียวนะทุกคนอันนี้มีเกียร์เดียวนะฮะเพราะว่าพี่ตั้ง handling มาใหม่เนาะให้มันเป็นแค่เกียร์เดียวนะจะได้แบบเหมือนชีวิตจริงนะฮะนี่เลยนะฮะ รถออโต้เนาะมีแค่เกียร์เดียวนะฮะ นี่ครับผมอู่ Ma Du Se แล้วจ้า ไอ้ลงเพื่อนลงลงลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มล้มอ่ะเดี๋ยวเราเอาซูนิโอนะฮะ ลงจากรถด้วย เพื่อนๆเข้ามานี่เดี๋ยวเราจะพารถไปขายกันเพื่อน อู้ map ไม่โหลดด้วยอ่ะเพื่อนเฮียอ่ะช่างอยู่ไหนวะเนี่ยว่าแต่ว่าเอาเพื่อนเพื่อนเราไม่ตามมานะฮะเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาก่อนนะมึงไม่รู้จักประตูเหรอเพื่อน <laughs> ไอ้ตัวนี้โอ้ยใจแอนนี่ไงช่างนะผม ช่างครับช่างครับวันนี้ผมอยากได้รถคันใหม่นะครับช่างผมเอารถมา turn กับช่างนะครับช่างพอจะรับ turn ไหมครับเอารถมา turn เหรอไอ้หนูเอารถอะไรมา turn อย่างนั้นเหรอพอดีว่าผมมี NMAX เก่าๆนะผมเอามา turn นะครับช่างครับขอลุงดูก่อนนะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะเอาตัวบังปี้นะทุกคนไปดูรถก่อนนะฮะ นี่เลยนะฮะ ว้าว NMAX นะผม ประมาณนี้โอเคอ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยวทุกคนเบื่อเอานะฮะ <laughs> ดูแค่นี้เลยนะฮะเดี๋ยวทุกคนหรือทุกคนอยากจะดูรีวิวรถก่อนนะฮะคันนี้เนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะผมไหนๆแล้วก็ ไม่ได้รีวิวสักทีนะฮะนี่เลยนะฮะ ก็จะเป็น step เดิมนะทุกคนประมาณนี้แหละ ใส่แค่ประมาณว่าโล้ทองนะผมเปลี่ยนโล้ทองแล้วก็ใส่อะไรเนี่ยจานดิสนะทุกคนจานดิสแต่งนะฮะปั๊มก็ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะฮะนี่นะครับผมแล้วก็ท่อก็น่าจะเป็นผ่าหมกนะฮะคันนี้เนาะเสียงมันก็เลยนิ่มๆหน่อยนะคันนี้ step น่าจะเดิมๆทุกคน NMAX คันนี้นะฮะประมาณนี้แหละ ตามนั้นNMAX มีแค่นี้ฮะ เอาไม่นะ ช่างครับไหนอ่ะครับรถผมอ่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปเอามาให้นะไอ้หนูรถมันก็อยู่ในร้านน่ะนะโอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเอารถให้เด็กๆนะผมนี่เลยนะฮะก็จะอยู่ในร้านของเรานั่นเองนะฮะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นนะทุกคนนี่เลยนะฮะเวฟ125 S นะผมอันนี้ก็เป็นของ Honda นะผมนี่เลยนะฮะก็เป็นทรงเชงนะทุกคนนี่เลยเฟี้ยวไหมอันนี้ก็เป็นระบบนะผมทุกคนเป็นระบบ4วาล์วนะผมคันนี้เนาะเดินระบบใหม่นะนี่เลยนะ เป็นไง อันนี้จริงนะทุกคนมันก็แต่งได้นะอ่ะเดี๋ยวเรานะผมจะแต่งให้เด็กๆพวกนี้แล้วกันนะผมแต่งให้ประมาณว่า นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอานี้กลับมานะผมนี่บางโคนนะผม <laughs> ก็จะเอากลับมาถ้าออกก็จะเป็นทรงเชงเลยนะฮะถ้าเอาไม่ก็ประมาณเดิมๆฮะไม่ใช่เดิมๆหรอกเพราะข้างหน้าก็ถอดไฟตาถอดไฟหน้าออกแล้วนะฮะไม่ใช่เดิมนะฮะคันนี้เนาะโอเคอ่ะใส่เทอร์โบไปให้ด้วยนะโอ้ไม่ใส่ดีกว่านะเดี๋ยวมันจะเน้นสมมุติเกินไปนะฮะ เดี๋ยวเราก็ใส่ engine นะผมแต่งให้เด็กๆด้วยเลยแล้วกันนะผม สีเปลี่ยนไม่ได้ครับผมคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะพี่ได้ลองแล้วนะฮะคันนี้ซึ่งมีปัญหาอยู่ด้วยนะฮะคันนี้เนาะ ดูนะฮะสีเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนได้แต่ว่ามันเป็นสีล้อนะฮะประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้ฮะพี่ก็จะใส่เป็นโล อะไรดีอะโลแดงก็เข้านะครับผมแต่ว่าเลดวะ นี่ฮะเลด นี่ฮะโลแดงก็เข้านะทุกคนแต่ใส่โลดำก็เข้าเหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวพี่จะใส่โลแดงไปแล้วกันนะผม ใส่โลแดงไปนะฮะสีสองรู้สึกว่าจะเป็นอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนะฮะเงานะเงาของล้อนะครับผม <laughs> ล้อมีสีเงาด้วยเหรอวะเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะเป็นเงาล้อนะฮะถ้าจะให้มันแบบเงาเงาหน่อยนะต้องใส่เป็นแบบเป็นสีบรอนซ์นะฮะไม่ซักก็สีเงินนะนี่ประมาณนี้มันจะได้เห็นสะท้อนแสงฮะ สีล้อไม่มีอะไรนะทุกคนเพราะเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยประมาณนี้ทุกคนสีไม่มีอะไรเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะมีแค่นี้อันนี้ก็เอาท่อออกนะฮะแล้วก็เอาเฟรมเข้านะอย่าไปแต่งมากทุกคน เดี๋ยวแม่งบั๊กอีกหลุดนะผมรถคันนี้มีปัญหานะเพราะว่ามันมีปัญหาซ้ำกับรถ เวฟ 125R อยู่นะผมตอนนี้คันนี้อาจจะไม่ได้เอาเข้าเรียวไลน์นะผมอาจจะได้เอาเข้าแค่คันเดียวเนาะคือเวฟ S นะผมประมาณนี้ นี่เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นระบบ4วาล์วนะผมฟังเสียง เพิ่มเสียงให้ทุกคนฟังด้วยนะฮะจะได้แบบชัดๆนะผมนี่เลยนะฮะก็จะประมาณนี้ทุกคนเสียงนะผม 4วาล์วนะผม นี่ เดี๋ยวไหม โอเคผมเดี๋ยวก็ให้เด็กๆขับเลยแล้วกันนะเนี่ยเด็กๆลุงก็ได้เอารถออกมาให้แล้วก็เป็นคันนี้แหละนะ
โอ้ถูกใจโจมากเลยครับคุณลุงผมชอบมากเลยครับรถคันนี้โอ้โห นี่มันเวฟ S125 ใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่แล้วแหละไอ้หนูนี่แหละคันนี้แหละเป็นรถที่เฟี้ยวฟ้าวที่สุดในอู่แล้วนะตอนเนี้ยจะบอกเอ้าทำไมเสียงเปลี่ยนไปวะ <laughs> ภาคลืมเสียงนะไปใช้เสียงช่างหลวยเฉยเลยนะฮะ
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณลุงอันนี้ได้เพิ่มตังค์ได้อะไรเพิ่มไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องหรอกไอ้หนูไม่ต้องเพิ่มอะไรอ่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวคนดูเบื่อเอา
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณลุง
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเล่นนะผมเป็นเจ้า อะไรโดมิตะนะผมแล้วก็ใจแอนนะผม ตามเรามานะ ประมาณนี้ไปกันฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับคุณลุง ขึ้นรถฮะนี่เลยนะฮะ <laughs> ทำไมมันตูดลอยแบบนี้วะเนี่ยไอ้ใจแอนเอ้าตก <laughs> เนี่ย ใจแอนออกก่อนนะทุกคนทำไมใจแอนมันลอยวะ เดี๋ยวลองเอาเซนิโอดูนะฮะ เซนิโอมาลองขึ้นดูก่อนนะฮะผมว่ามันลอยหรือเปล่า เซนิโอขึ้นมาน้องไอ้เพื่อน รู้สึกว่าซูนิโอนะผมจะไม่ลอยนะฮะโอเคดีงามฮะ โอเคทุกคนนี่เลยนะฮะซ้อน3นะฮะ <laughs> ซ้อน3อันตรายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปนะไปลองรถกันฮะเอ็น แน่นแน่นแน่นโอ้โห ของจริงนะทุกคน บิดเป็นยกครับคันนี้แอน แอนแอนโอ้โห โคตรแรงเลยฮะโอ้โห นี่ฮะ ซ้อน3อันตรายนะผมเดี๋ยวตำรวจจับนะเนี่ย <laughs> สามเกอร์นะผมโดเรมอนเอ้ยไม่ใช่โดเรมอนนะโดบิตะนะผมใจแอนซูนิโอนะฮะโอ้โหโคตรซิ่งเลยเนี่ย นี่รอบตัดนะผม <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยนะฮะ สามเกอร์นะฮะ เอ็น
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะโดนไปต่อรถนายแม่โคตรเฟี้ยวเลยวะเพื่อน โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ใช่แล้วใจแอนฉันว่าโดมิตะนี่ของจริงอ่ะโอ้โหโคตรรวยเลยอ่ะดูสิ ขับรถเวฟสีวาวด้วยอ่ะใจแอน
ใช่ไหม ซานิโอฉันก็ว่างั้นอ่ะอ๋อพวกนายก็ชมฉันมากเกินไปเดี๋ยวฉันก็พายกล้อเลยเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่ โหยกยาวฮะยกยาวว้าว <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยคอยังไม่หักอีกเหรอเนี่ย โอ้โหทนจริงฮะ อ่ะเซนิโอขึ้นมาเพื่อน เดี๋ยวฉันพาแว้นอีก ตอน นี่ครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยว <laughs> ของจริงครับรอบตัดรัวๆกันเลยทีเดียวนะฮะ หมอบได้ไหมโอ้โหหมอบได้แค่นี้ครับผม หมอบได้นิดหน่อยนะฮะ ยกเพื่อนโอนโอ้โหโคตรซิ่งครับผมโอ้ย5 เกียร์เลยเหรอเนี่ย โอ้วิ่ง180ทุกคนดูนะฮะระบบสี่วาล์ว อันที่จริงอ่ะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้พวกแต่งรถเท่าไหร่นะซ่อมเป็นนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ของแต่งนะไม่รู้จักของแต่งเนาะเพราะพี่เน้นทำแต่แบบเดิมๆนะฮะ เลยไม่ค่อยรู้ระบบพวกแต่งรถเท่าไหร่นะฮะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าให้ทำเดิมๆมันทำเป็นอยู่นะรูป standard อะไร450พวกนี้นะ นะ วันนี้เดี๋ยวก็จะพาทุกคนนะผมไปลองทางใหม่ด้วยนะทุกคนพี่ก็ลง map มาใหม่นะผม ลง ramp มาใหม่นะเดี๋ยวพาไปลอง ramp แล้วกันเอาเบ้าเอาเบ้า NMAX เอาเบ้า นี่ฮะเจอ NMAX กันทุกคน เอาเบ้าวะนม โอ้โห พี่เอาเบากับผมเป้าพี่ดันกับผมเป้าพี่โอ้ยดันนะผม แรงอยู่นะเนี่ยเอาไปเล่นไป เดี๋ยวเราลองดันกับเขาหน่อยแล้วกันนะออโต้คันนี้เนาะ ไหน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 เดี๋ยวเรา mark จุดนะผม mark จุดเข้าเมืองไปเลย โอเคแม่งไม่แข่งกับเราสักทีนะไปดีกว่านะผม ขี้เกียจรอแม่งแล้วไปฮะเดี๋ยวเราไปลองรถเราดีกว่านะแอน นั่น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  นั่นนั่นนั่นโอ้โหเสียงรถเราเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงในรถแล้วกันนะทุกคนในเกมผู้ผิด นี่ฮะ ม็อดรถนะผมทุกคนม็อดมอเตอร์ไซค์นะยังเหลืออีกเยอะเลยนะผมที่พี่ยังไม่ได้รีวิวนะยังไม่ได้ลงให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวอนาคตนะเดี๋ยว พี่จะไลฟ์สดนะทุกคนเดี๋ยวจะมาให้ดูทุกคันเลยนะพร้อมกันเลยนะฮะมีประมาณโอ้โหเกือบ20คันกันเลยทีเดียวนะฮะต้องเอามาไลฟ์สดนะให้ทุกคนดูแบบ ได้เห็นทุกคันเลยนะฮะมาวัดความเร็วอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค <coughs> ป้าเดี๋ยวจะพาทุกคนนะผมไปลองบนแรมกันนะผม เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนแรมแล้วนะฮะนี่เลยนะโอ้โหแรมนี้คือสูงมากเลยนะทุกคน <laughs> ดูนะมาดูกันว่าสามเกลือของเรานั้นจะเป็นยังไงนะเมื่อลงแรมนะผม อ่ะลงไปเลยครับ โอ้โห โอ้ยกล้อได้ด้วยนะโอ้โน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 โอ้โห วิ่ง300แล้วครับทุกคนของจริงนะ โอ้โห วิ่ง300กันเลยทีเดียวนะผมเวฟเราของแท้ว่ะนี่ฮะยกล้อได้ด้วยว้าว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  แล้วเพื่อนเราหายไปไหนแล้วเนี่ย เราไม่ตาหายโอ้นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว บอลจูเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อนเราหายไปไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ตกมาทางนี้นะผม หายเลยวะเฮ้ย นี่ทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนเราอยู่นี่ฮะโอ้โหที่ไหนได้นะผมมาอยู่บนตึกนี้นี่ แต่ว่าซินิโอหายไปไหนแล้วมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ลงไป แบะ ซินิโอหายทุกคน ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกันนะซินิโอของเรานะฮะ โอเค โอ้โห เพื่อนรักซินิโอหายครับผมไม่เป็นไรแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราก็ไปกับใจแอนสองคนก็ได้นะผม ไปกับใจแอนสองคนฮะซินิโอไม่รู้ตายไปทางไหนแล้วนะล่าสุดไปฮะ หมอไปเลยครับเพื่อน สุดเปรี้ยวเลยเพื่อนโอ้โหโดนไปต่อรถนายนี่โคตรเท่เลยเพื่อนโอ้โหวิ่ง400นะ340ฮะตอนนี้ จะบอกว่ามิดไม เอ้าใครวะนั่น <laughs> สวัสดีโอครับผมเดี๋ยวจอดโอ้โหเบรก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  ขึ้นไปรับซนิโอก่อนนะผมโอ้โหเห็นเพื่อนรักพอดีเลยนะ เว้ย นี่ขึ้นเฉยเลยฮะ ขึ้นเนินได้ว่ะขึ้นเนินได้ว่ะ เอาเรื่องจ้า เอ๊ะรู้สึกว่าซนีโอจะไม่อยากขึ้นรถกับเรานะก็ช่างมันแล้วกันนะปล่อยมันไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปกับแกแอนสองคนก็ได้นะไม่ง้อหรอกเฉยซนีโอ รอยนะผมยูฮู ก่อนดีๆเพื่อน และใจแอนไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยมีแต่เรานะผมที่เป็นเนาะโอ้โหนายนี่ถึกดึกดื่นจริงๆแข็งแกร่งมากใจแอนอะไรวะเนี่ย โอเคนะทุกคนมาตอนนี้พี่ก็ได้เอาสตูดิโอมาขึ้นรถอีกรอบนะผม <laughs> มีความพยายามจริงๆฮะ เขาจะไม่ขึ้นแต่เราก็พยายามให้เขามาขึ้นรถกับเรานะฮะประมาณนั้น เพราะคนมันเหงานะฮะอยู่คนเดียวเนาะเหงาอ่ะ ไปฮะเดี๋ยวไปลองแรมอีกนะผมรอบนี้อัด3แล้วทุกคนซ้อน3มันจะเป็นยังไงนะผมจะวิ่งได้แรงเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงไปลองกันนะฮะ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราก็ลองไปรอบสุดท้ายนะผมกับทางตรงของเรานะผมไม่ใช่ทางตรงทางนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองทางตรงกันนะที่เหลือเอา ยกยาวเลยฮะทีนี้ โอ้โห340แล้วผมมีโอกาสขึ้นไปถึง400หรือเปล่าฮะมาดูกันหมอบไปฮะดอกนี้400เถอะ ยัดแค่คนเฟี้ยวฮะโอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะผมสนามทางตรง11กิโลของเรานะผมนี่เลยนะ วิ่งโอ้ยเกือบแหกโค้ง <laughs> ถ้าแหกโค้งก็ไม่ชนต้นไม้นะตกทะเลกันเลยทีเดียวนะแอนโคตรเฟี้ยวครับผม นี่เสียดายนะทุกคนม็อดนี้นะผมเจ้าของม็อดเขายังไม่แจกนะผมถ้าแจกพี่ก็อยากจะเอามาให้ทุกคนอยู่นะแต่เขายังไม่แจกนะผม เสียดายจริงๆเนาะโอเค เอาผมเดี๋ยวเราก็ลองทางตรงเลยนะแล้วก็จบไปเลยแล้วกันนะไม่รู้น้ำมันจะถึงทางหรือเปล่านะถึงเส้นทางหรือเปล่า หรือว่ารถเราจะน้ำมันหมดหรือจะตกข้างทางก็มาดูกันนะอ่ะรอบเดียวจบเลยนะฮะฝากกดไลค์นะทุกคนฝากกับกดไลค์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะโอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปเลยนะความเร็วนะผม นี่แล้วก็ แรงม้านะผมเอาไปเลย 1,000 แรงม้านะผมแรง torque ไม่ต้องนะผมมาเอาแค่นี้พอนะผมดูกันว่าจะสุดซอยหรือเปล่านะผมกับ3เกอร์นะฮะ Let's go เอา นโอเคฮะแค่เกียร์หนึ่งนะเนี่ยวิ่งไปแล้ว400นะผม400กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะและสับ2นะผมตอนนี้รถสะบักสะบอมนะโอ้โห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 ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหวไหมเนี่ยจะถึงเส้นชัยไหมมาดูกันนะผมอันนี้รถสะบัดเองนะทุกคนพี่ไม่ได้เป็นคนบังคับให้มันสะบัดนะผมเกียร์3แล้วตอนนี้ มาถึงครึ่งทางนะฮะยังจะรู้สึกว่าจะสุดทางอยู่เนี่ยไหวครับผมไหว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 ครับผมไหว ตอนนี้ขึ้นอยู่เกียร์4นะทุกคนน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมตอนนี้จะสุดแล้วนะฮะ สุดยอดแล้วครับพี่